เตรียมใบเตยนะคะ ปั่นน้ำใบเตยค่ะ ไว้ทำ ต้มผัก ต้มมัดบ้านเฮานี่แหละจ้ะ หอมมากเลยค่ะ กำลังมูนข้าวเหนียวนะคะ ห่อข้าวต้มค่ะ ข้าวต้มผัด ข้าวต้มมัดนี่แหละจ้า ปั้นใบเตยใส่อย่างดี นึ่งข้าวเหนียวพอหัวแตกแล้วก็เอามามูนใส่น้ำตาลใส่กะทิใส่น้ำใบเตยจ้า หอมมาก มูนจนข้าวมันแข็งเนาะจ้า แล้วก็เอาไปห่อ ห่อใบตอง แล้วก็นึ่งนะคะนี่ สวยมากเลยค่ะ